สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในรายการ Horror Mystery เป็นรายการที่เราจะเล่าเรื่องผีจากสายจากทางบ้านนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่สายแรกกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับพี่ เรื่องน่ากลัวมันเกิดขึ้นกับผมเมื่อวานครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คืองี้ครับพี่เจน วันนั้นผมเดินเล่นแถวบ้าน แล้วอยู่ๆก็มีลมพัดผ่านผมไป มันทำให้ผมรู้สึกกลัว แต่ผมก็รู้สึกว่าหางตาของผมมัน เห็นบางสิ่งบางอย่างมันอยู่แถวคลองครับ ผมเลยจำใจต้องเดินลงไปดู แล้วมันก็เจอครับพี่
ผีเหรอครับ ใช่ผีใช่ไหม
มันไม่ใช่ผี มันคือ
คืออะไรครับ
น้ำเน่าครับ
โอ้โห น้องนี่มันรายการผีนะ แล้วน้องจะโทรมาทำไมเนี่ย
เปล่าพี่ ผมมาทำโครงงานป่าเพื่อปลา เม็ดอาหารปลาจากวัชพืชและเปลือกข้าวโพดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจวิตบุญสินครับ
สวัสดีครับผมนายพงศกรเงินสมภาร
สวัสดีครับ ผมนายปวลิศร ภูมิชั้นดี
พวกเรามาจากโรงเรียน
สารสิทธิ์พิทยาลัย
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเม็ดอาหารปลาจากวัชพืชน้ำและเปลือกข้าวโพดครับผมทำไมถึงทำโครงงานนี้ครับ
เพราะว่าแถวบ้านผมอ่ะมีวัชพืชเยอะมากเลย แล้วก็เวลามันมีเยอะอะน้ำมันจะเน่าผมก็เลยต้องคิดหาวิธีที่มันจะแบบลดวัชพืชลงผมก็เลยต้องมาทำโครงงานนี้ครับ
เนื่องจากว่าแถวบ้านผมเนี่ยมีการปลูกข้าวโพดเป็นจำนวนมากนะครับผม ซึ่งมีเปลือกข้าวโพดเนี่ยเหลือเยอะเต็มเลยครับ ซึ่งเขาอาจจะเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดมลภาวะมลพิษต่างๆ อย่างเช่นทางอากาศ ดังนั้นผมเลยจะหาวิธีที่จะเอาเปลือกข้าวโพดเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ นั่นก็คือการทำเม็ดอาหารปลา
ข้อดีของการทำอาหารปลาจากวัชพืชน้ำและเปลือกข้าวโพดมีอะไรบ้างครับ
มันจะช่วยทำให้วัชพืชในน้ำลดลง ทำให้น้ำไม่เน่าเสีย และยังช่วยลดปริมาณเปลือกข้าวโพดที่มีเยอะด้วยครับ
ขั้นตอนและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้างครับ
มีอยู่สามขั้นตอนครับหนึ่งการล้างวัชพืชน้ำและเปลือกข้าวโพดให้สะอาดเพื่อนำมาบดต่อครับสองการนำเปลือกข้าวโพดและวัชพืชน้ำมาผสมกับรำข้าวโดยใช้กากน้ำตาลเป็นตัวเชื่อมครับสามคือการตากเม็ดอาหารปลาให้แห้งครับ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำ